อ้น สราวุธเผยสถานะหลิว มนัสวีเปิดตัวคบกันจริงไหม อีกหนึ่งดาราหนุ่มชื่อดังที่แน่นอนค่ะไม่ว่ามีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ อ้น สราวุธ มาศทอง โดยที่ผ่านมานะตั้งแต่หนุ่มอ้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมาก็มีผลงานโดดเด่นเป็นจำนวนมาก จนมีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก และหลายคนคงอยากรู้เรื่องหัวใจของเขาใช่ไหมล่ะคะ ล่าสุดหนุ่มอ้นนั้นได้เปิดตัวสาวสนิทที่ค้นพบว่าเป็นสาวในวงการด้วยคือหลิว มนัสวี กฤตานุกูล โพสต์ภาพคู่ผ่านอินสตาแกรมระบุข้อความว่างั้นเปิดตัวเลยละกัน สาวสวยรุ่นใหญ่มีสไตล์ที่อ้น สราวุธหลงรักมานานหลายปี งานนี้ทำเอาสาวๆอกหักไม่น้อยและเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีสนั่น แต่ขอบอกก่อนเลยล่ะค่ะว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะ เพราะหนุ่มอ้นให้สัมภาษณ์แล้วว่าเพื่อนสนิทที่สนิทกันมากๆ ตอนนี้ยังโสดอยู่ ส่วนที่เขียนแคปชั่นแบบนั้นไปก็ขำๆเพราะว่าเห็นมีข่าวลงว่าตนซุกลูกซุกเมียนั่นเองจ้า